สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายพี่ป้าน้าอาที่เคารพเบิดสุขุสุคนพี่น้อง อยู่กับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหมีอยู่บ้าน อยู่บ้านบ่าวหมีเองพี่น้อง แต่ว่าในบ้านก็บ่มีไผดอก พอดีเห็นเด็กน้อยแวบๆ พี่น้องเห็นเด็กน้อยแซวๆ อยู่ พากันมาเฮ็ดอิหยัง แต่ว่าเฒ่าแม่เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปปฏิบัติธรรมว่ะ เฒ่าแม่บ่ค่อยอยู่ดอกพี่น้อง อ้าว พากันเฮ็ดหยังสัว
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
โอ้ย มาถ่ากินไอศครีมนี่เอง
สบายดีพี่น้องเนาะ เบิ่งคุณปู่ทุกคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
กำลังเฮ็ดอันไอติมอยู่พี่น้อง
ไอศครีมพี่น้อง นี่แหละคือธุรกิจหลักของบ้านบ่าวหมี อันนี้หังก็ปั้นลงมาใหม่ๆ หมาดๆ บ่ทันได้แข็งดอก เพราะว่าถังมันน่ะอัดเย็นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เฮาก็สิเทไอศครีมที่ปั้นลงมา รอสักพักบ่เกิน 5 นาที 10 นาทีมันก็เริ่มแข็ง เอา ที่มารอกันนี่คือมารอซื้อแม่นบ่
รอกิน
รอกินฟรี
แม่น
ซิมอนคอนชัย ไม่ใช่เงินนะ
ให้สิจ่ายให้
เอา
บริษัท
เฮ็ดขายแล้วบ่ได้เฮ็ดแจก อันนี้ก็สิเป็นครั้งแรกของปีนี้ที่เฮ็ดไอศครีมเนาะ ปกติก็สิเฮ็ดช่วงเดือนมีนาเมษาเป็นต้นไป เพราะช่วงนี้มันก็ยังอยู่ในอากาศหนาวอยู่พี่น้อง ก็เลยคันเฮ็ดขายก็บ่ค่อยได้ขายนะ เด็กน้อยก็เป็นหวัดเป็นไอ ถ้าช่วงที่อากาศร้อนมีนาเมษาเป็นต้นไป ได้ขายดีพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนก็สิเฮ็ดซุปีหั้นแหละ เฮ็ดซุมื้อ เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเองขายเอง เฮ็ดแล้วแล้วก็ไปเลาะขายตามหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ ใส่อันรถซาเล้งไป อันนี้คือเป็นธุรกิจหลักของครอบครัวบ่าวหมีที่สร้างรายได้ก็ว่าได้เนาะ อันก็เฮ็ดอยู่นี่แหละ เฮ็ดอยู่ในเฮือนครัวเฮือนเก็บของ เฮ็ดทั้งส่งแล้วก็เฮ็ดทั้งขายปลีกขายย่อย เว้าง่ายๆ แต่ว่าอันนี้นะคือเขาเจ้าสั่งมา ก็เลยเฮ็ดส่งเขาเจ้าเนาะ แล้วแต่ แต่ว่าโดย
พี่น้อง โดย เป็นกิโลก็ได้ ใครอยากได้เป็นกิโลก็เฮ็ดให้ได้
โดยส่วนตัวแล้ว ยังบ่ทันได้เฮ็ดขาย สิเฮ็ดช่วงเดือนมีนาเมษาเป็นต้นไป แต่อันนี้นะคือเขาเจ้าสั่งไว้ ก็เลยเฮ็ด อ้าว สมพอ จังบ่เห็นอยู่ไฮ่อยู่นา เขาปั้นนั่นไอศครีมนี่ จังว่าเฝ้ากินอยู่นี่บ่ ซิมอนคอนไซ ฮะ คือบ่ออกไฮ่ออกนา บ่ได้พากันไปหาขุดกบขุดเขียดวะ อาสิปั้นจักถังนี่นะ
ปั้นสอง
สอง หาก็ปั้นได้ถังหนึ่ง
ปั้นในไทยบ่แม่
เดี๋ยวสิพาขึ้นเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าอันนี้งานเขาเจ้าสั่งมาก็เลยปั้นให้เขาเจ้า แล้วแต่เขาเจ้าสิเอาจักพัน เอา 2,000 3,000 ก็ปั้นให้ อันนี้เป็นทั้งเฮือนครัวแล้วก็เฮือนเก็บของ ห้องเก็บของ แล้วก็เป็นเฮือนที่ปั้นไอศกรีมพี่น้องมาเบิ่ง เด็กน้อยก็สิมารอกันสลอนอยู่นี่
ใส่เกลือพี่น้อง
อันนี้คือสิอัดน้ำแข็งแล้วก็เกลือลงไป
เกลือให้มันแข็ง
ให้มันเย็นแล้วก็ปั้นเนาะ แต่ว่าเครื่องของมันน่ะ เฮาปรุงรสเรียบร้อย กะทิ เป็นไอศกรีมกะทิมะพร้าวสด เฮาปรุงเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำตาล ใส่กะทิ ใส่นมข้น นมสดเนาะ แล้วแต่ถ้าเขาเจ้าสั่งมา อยากได้รสใดเฮาก็เฮ็ดตามเขาเจ้า ว่าจะเป็นเผือก มะพร้าว รสชาเย็น รสมะนาว รสหยังได้เบิดเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่คนสั่งกะ เขาเจ้าต้องการน้อยต้องการหลายส่ำใด เฮาก็เฮ็ดให้ตามที่เพิ่นสั่ง แต่เวลาการปั้นนี่ปั้นจักชั่วโมง
ปั้นประมาณ 25 นาทีพี่น้อง ต่อปั้นหนึ่ง
ก็ประมาณแบบ แล้วแต่เนาะ ก็คือพยายามให้มันเถิงมันสิเย็นนะ ปั้นให้มันก้ำๆ ครึ่งชั่วโมงจังซี่อะ หรือ 25 นาที
ประมาณ 25 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าทางด้านล่างนะที่บรรจุไอศกรีมนะ คือเฮาอัดเย็นไว้แล้ว ใส่น้ำแข็งใส่เกลือไว้เรียบร้อย เจ้าทากินพี่ทำบ่ ขาประจำ อันนี้เป็นอาชีพหลักของครอบครัวบ่าวหมีพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถังไอศกรีม หลายถังอยู่ มันบ่ได้ใช้ ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็สิรอประมาณแบบ 25 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงเนาะ ใส่มอเตอร์ปั่น กว่ามันสิเย็น มันเย็นแบบก้ำๆ นะพี่น้อง แล้วจั่งเอาลงไปเทใส่ถังมัน เดี๋ยวรอเบิ่งขั้นตอนต่อไป
ลูกหลานค่ะ
ถ้ากินฟรีหรือว่ามาซื้อเหรอ บ่ซีมอนคอนไซ
มีเงินอย่างนี้พี่น้องเอ้ย กับเงินลูกหลาน
รออีกจักชั่วโมงหนึ่ง อันนี้แม่นแนวตักพี่น้อง ตักไอศกรีม สู่เด็กน้อย สิไปเฝ้าเฮ็ดหยัง เออ กว่าสิได้กินก็รอเป็นชั่วโมง
เฮ็ดอยู่หน้าอยากให้พาไป
อันนี้เขาเจ้าสั่งไว้พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดตามคำสั่งเขาเจ้า เวลาเขาเจ้ามีเวียกมีงานนี่ก็มาสั่งไอศกรีม ก็เฮ็ดให้เนาะ พอเวลาปั่นไอศกรีมจังซี่ก็บ่ทันแล้วดอก ก็สิมีเด็กน้อยมาเฝ้ารอ สิถือเงินมารอ มาถ่าซื้อ เดี๋ยวรออีก ปั้นอีกรอบหนึ่งพี่น้อง หั้นก็ปั้นได้ถังน้อยหนึ่งรอบหนึ่ง สิปั้นสองรอบเนาะ อันนี้ก็คือเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวบ่าวหมี รองจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิเป็นขายไอศกรีมนี่แหละพี่น้อง ทำเองขายเอง ทั้งปลีกและก็ส่งเนาะ แล้วแต่เขาเจ้าสิสั่งนะ ถ้าบ่มีงานแบบบ่มีคนสั่ง เฮาก็สิไปขายเอง ขายตามหมู่บ้านก็พอได้อยู่แต่ละมื้อเนาะ ก็ได้หลายกว่าเป็นลูกน้องเขาอยู่ เว้าง่ายๆ มื้อหนึ่งก็ได้หลักพันพุ้นละ กำไรมันเนาะ อ้าว ทันทีที่แข็งบ่ มันแข็งแล้ว หังก็เอาลงเมื่อกี้นี่ อันนี้แม่นรสกะทิพี่น้อง จักบาท ส่วนใหญ่นะบ้านเฮาสิขายบ่แพงคืออยู่แถวกรุงเทพฯพี่น้อง บ้านเฮานะ 5 บาท 10 บาท มีแค่นี้แหละ บ่เคยมีดอก 20 บาทนะ แต่อยู่กรุงเทพฯมีแต่ขั้นแบบขั้นต่ำคือ 10 บาทขึ้นไปเนาะ จอกละ 10 บาท 20 บาท 30 บาท ป๊าดโถ คือขายดีแท้มื้อนี้ ฮะ บ่ เอาฟรีที่ไส เอาเงินมา ปกติจอกไอศกรีมก็สิมีหลายแบบพี่น้อง เป็นจอกพลาสติก แล้วก็จอกขนมปังกรอบ แล้วก็ขนมปังใส่ ขาย 5 บาท 10 บาท
ขนมปังสั่งบ่ได้พี่น้อง ค่าโควิดมานี่ไปเอาบ่ได้เลย
5 บาทอะสิได้อยู่สามก้อน สามชิ้นนะพี่น้อง ตักสามบ่วงอะนะ เออ ถ้า 10 บาทก็หกบ่วง อันนี้มันยังบ่ทันได้ค่อนข้างแข็งอะนะ เพราะว่าเฮาเพิ่งเทลงไปเมื่อกี้ นี่ ส่วนใหญ่เวลาปั้นแล้วก็สิปั้นอยู่สองรส ส่วนใหญ่จะเป็นรสกะทิ มะพร้าว แล้วก็เผือกเนาะ แต่ว่าถ้าเขาสั่งรสใดเขาก็ต้องทำเฮ็ดตามเขาเจ้านะ
เจ้าสิซื้อบ่ เอาเงินมาให้ข่อย ขอบใจเด้อ
เอาจัก 1,000 กีบนะ 1,000 กีบ
ลูกหลานพี่น้อง 1,000 กีบก็ขายให้
1,000 กีบพี่น้องบ่ได้แพง 1,000 กีบ ถ้าเป็นเงินบาทก็
เอาเข้ามาหา
4 บาท บ่ฮอด 4 บาท 3 บาทกว่า เอาซีมอนเขาใช้ได้แล้ว นั่นเด้จอกว่างอยู่นะ
จอกว่างนี่คือบ่เอา
เอานะแม่ เอาบ่มีเงินก็สิเอาบัดนี้ อาซีมึงดู ออก อาซีมึงดูแซ่บเยอะ เหมาะ แซ่บเยอะ แซ่บ อันนี้แม่นรสกะทิพี่น้อง กะทิมันก็สิหอมกะ หอมกะทิเนาะ เออ อันสูตรที่ได้มาก็คือ ไปเฮียนมาจากไทยพุ้นเด้พี่น้อง น้องสาวบ่าวหมีลงทุนไปเฮียนอยู่ไทย เฮียนทำไอศกรีมเนาะ ขายมา 3-4 ปีแล้ว เดี๋ยวรออีกถังหนึ่งแล้วก็สิพอ
ยังปั่นหน่อยหนึ่งเผือก
แซ่บบ่ เอาปั่นรสเผือกบ่วันเนี้ย
ยังอีกปั่นน้อยหนึ่ง บ่ได้ใส่เต็มปั่นหั้นนะ เพราะว่ามันสิแข็งไว บ่ใส่เต็มปั่น
เออ
ตัวสุดท้ายคนยังอีกน้อยหนึ่ง
เออ โอ้ แสดงว่าสองถังครึ่ง แล้วก็สิปั้นรสเผือกนำอีกว่าซั่น
แซ่บบ่
อันนี้คือปั้นรอบสองพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้คือเฮาใส่มอเตอร์ปั้นเนาะ นี่
พี่น้อง
แต่ว่าการปั้นไอศกรีมนี่หลายคนก็สิฮู้ หลายคนก็สิบ่ฮู้เนาะ ว่ามันใส่เกลือหลายส่ำใด เปลือง
เปลืองพี่น้อง
เปลือง เบิดเทื่อละจักโล ถุงหนึ่งนี่มัน
ถุงหนึ่งมัน
12
12 โล
12 โล
สามถุงอันนี้พี่น้อง
ปาด
เทื่อละ 20
เทื่อละ 20 กว่าโล 30 โลเกลือ
เออ ถ้าเป็นอยู่ทางไทยนะมันเกลือมันเม็กนะมันบ่เปลืองนะ
อันนี้เป็นถังอัน
ถังไม้พี่น้อง ถังปั่น
ถังใส่น้ำแข็ง แล้วเราก็มาปั่น แต่เนื้อไอศกรีมน่ะคืออยู่ด้านใน ปั่นให้มันเย็นแล้วมันก็สิก้ามนะ แต่ซุมื้อนี่ สมัยซุมื้อมันมีถังระบบปั่นแข็งโดยเฉพาะในโตแล้วพี่น้อง แต่มันราคาแพง หลายหมื่นหลักแสนเนาะ แต่เฮาบ่มีเงินซื้อปานนั้น แต่เฮาก็แบบว่าใช้แบบ ถังแบบนี้ก็สิยุ่งยากในจักหน่อยนี่
นี่พี่น้อง ปั่น
ว้า แล้ว มันแข็งแล้ว นี่นี่ มันแข็งแล้ว มันเริ่มยุ่ยๆนะพี่น้อง นี่นี่ นี่ นี่ แล้วก็สิไปใส่ถังมันแล้วมันก็สิแข็ง อันนี้คือ
ตัวออกเนาะพี่น้อง
คือตัวปั้นมัน
สิปั้นละ 600 ปกติแต่เก่านะพี่น้อง
เออ แต่ว่าถังน้อยๆนี่นะ ถ้าเต็มถังน้อยนี่คือ
ถังปั่นนี่
15 โล 16 โลพุ้น ก็บ่ได้น้อยเนาะ แต่เขาขายกันอยู่กิโลละ 100 สมมุติว่า 15 โลก็เท่ากับ 1,500 นี่ เฉพาะถังน้อยๆคือ 1,500 เพราะว่าถังน้อยๆ มันก็บรรจุได้หลาย 15 โลเนาะ พอเนื้อมันสิเริ่มกล้าม เฮาก็สิไปเทถังใหญ่ นี่ๆ เห็นบ่
เป็นเนื้อพี่น้อง
อันนี้คือสองถังนี่แล้ว แต่ถังต่อไปก็สิปั้นเป็นเผือก รอเบิ่งว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบใด พอปั้นแล้วเฮาก็สิเอาลงมาเทถังใหญ่ไว้ ถังใหญ่คือกะอัดน้ำแข็งรอบนอก แล้วก็ใส่เกลือพร้อมให้มันเย็นนะ นี่
เป็นก้อนพี่น้อง
หาม หาม มันสิย่อยที่หัวนะ ข้างในนะ ออก ออก
เด้ อันที่เอาลงมารอบก่อนนะมันแข็งแล้ว แล้วก็แช่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงมันก็แข็งเนาะ
ปิดฝาไว้ เจ้าบ่เคยเห็น เจ้ามาเห็นใส่เกลือ เขาเจ้าว่ามันก็เค็มกินบ่ได้แล้วพุ่นน่ะ
เออ อันเกลือนะมันอยู่รอบนอก เกลือน่ะ ถ้าเราใส่น้ำแข็งนี่มันยิ่งทำให้แบบเย็นเพิ่มมากกว่าเก่าหั้นนะ
เกลือคือหัวใจกับไอศกรีม ถ้าขาดเกลือแล้วคือบ่
โอ้ย คือสิแซ่บคักเนาะ เลี้ยวถ้วย
แซ่บพี่น้อง
ฮะ บ่
รับประกันความแซ่บพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ ไปเลี้ยงโรงทาน อันนี้คือเขาเจ้าสั่งงานโรงทานคือกัน แซ่บบ่ทำ หืม เจ้ากินฟรีหรือเอาเงินจ่ายนี่ กินฟรี ขาดทุนย้อนเจ้าในแต่ละปีนะ
และ
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง เลียฮอดก้นจอกพุ้นนะ โว้ย แต่ส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นหน้าแล้งนะสิขายดีพี่น้อง ช่วงอากาศร้อนๆ นะ ช่วงเดือนมีนาเมษาจังซี้นะ ขายก็เบิดซุมื้อ อัดเทื่อละเต็มถังแล้วก็ไปขายเบิดเนาะ แซ่บปานนั้นติทำ ฮะ ไปตักเอาใหม่ในถังพุ้น โว้ย เพราะว่าครั้งแรกของปีพี่น้อง <laughs> ได้เฮ็ด บัดพอเฮ็ดซุมื้อแล้วมันก็สิบ่อยากดอกบัดทีนี้ พอแล้ว เลียหยังกะดอ ไปตักเอาอีถังพุ้น
ผู้เฒ่าสิมักซื้อกินกับข้าวพี่น้อง กับข้าวเหนียวแซ่บ
เพราะว่ารสกะทินั่นสิขายดี มันสิหอม สิมันหวานเนาะ แต่เฮาเฮ็ดรสชาติแบบพอประมาณนะ สิบ่หวานจัดเกิน มะม่วงดกดกพี่น้อง ปีนี้คือสิเป็นหมากหลายอยู่ อันนี้คือปั้นรอบสุดท้ายพี่น้อง อันนี้สิเป็นเผือกเนาะ โอ้ย ยับออกเลยสัว ยังบ่อิ่มบ่
ยังมาขอเซ็นอยู่เดี๋ยวนี้
อันนี้สิเป็นเผือกพี่น้อง
เผือกพี่น้อง
สีเผือกก็สีออกม่วงๆ คือใส่ผงเผือกอะนะ ใส่นม
เบิ่งลูกเบิ่ง
โอ้ย สัว ลูกหลานกับเฝ้าพี่น้อง ลูกหลานหลาย
เนื้อ
อันนี้เนื้อมันเริ่มแข็งแล้ว
นี่ถ้าปั้นได้เนื้อมันจะเป็นนั่นนี่พี่น้อง ถ้าปั้นบ่ได้
แต่ว่าพอเฮาแช่ลงถังแล้วมันสิแข็งขึ้นเรื่อยๆ เริ่มแข็งขึ้นเรื่อย เพราะว่าถังเฮา เฮาสิอัดด้วยน้ำแข็งแล้วก็เกลือเนาะ อันนี้สิเป็นซองรสแบบตักให้มันออกมาเป็นสีสันนะนะ
รสกะทิ แล้วก็รสเผือกผสมกันพี่น้อง ให้เป็นสีสัน
กะทิกับเผือก เดี๋ยวอันซุมที่เอาลงก่อนน่ะเริ่มแข็งแล้วล่ะ
มันแข็งแหละ เดี๋ยวลงก่อน
บ่แล้ว กินผู้ละจอกก็บ่แล้ว เปิดเบิ่งดูเมยมันแข็งแล้ว มันสิมีฝาสองชั้นพี่น้อง บ่ เปิดฝานี่
นี่
เออ พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเผือกมันเริ่มแข็งแล้วเนาะ แต่ว่ามันเริ่มสิก้าม พอไว้เฮิงเท่าไรมันแห้งสิแข็ง มันอัดน้ำแข็งสองชั้นพี่น้องนี่ เปิดดู นี่ อันสั้นนี่นะคือใส่น้ำแข็งกับเกลือ แล้วมันสิทำให้ถังมันเย็นนี่ เนาะ อันนี้นะ เอาลง ตักดูเมย ตักให้กินแน่ ตักหม่องมันแข็งๆเด้อ มันบ่ทันได้แข็งคักพี่น้อง พอมันทางกะเทลงไปบ่พอ 5 นาที โอ้ย นางเมยตักบ่เป็นเฮ้ย ตักกินอีกรอบพี่น้อง
ให้น้ำลายเหี่ยลงเด้อ อยากแฮง
เมื่อน้ำเลอะน้ำลายเฮยแล้วบ่เนาะ พรชัยคือซีมอนเนาะ น้ำลาย
พี่น้อง อันนี้แหละคือธุรกิจหลักของครอบครัวเฮา คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุคู่สุคนพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดี
ได้แล้วพี่น้อง ได้จอกหนึ่งแล้วนี่ บ่าวหมีได้จอกหนึ่งแล้ว อันนี้สิกิน มันบ่ทันได้แข็งคักแล้ว มันทันก็เริ่มเย็นเย็น
เริ่มพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง
เพราะว่าทางกะเทลงพี่น้องเอ้ย